ช่วงรอมฎอนการีม สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมขออนุญาตย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย พื้นที่ใน ในจังหวัดยะลารวมทั้งนราธิวาสปัตตานี เหตุการณ์ค่อนข้างที่จะ รุนแรงนะครับพี่น้องประชาชนเขาก็สะท้อนปัญหา ให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาว่า เด็กๆที่เป็นลูกหลานของพวกเรานั้นเขามีเวลาว่างในช่วงที่เขากลับจากโรงเรียนเนี่ยหลายชั่วโมง แต่เด็กเหล่านี้ก็ใช้เวลาว่างที่ ไม่ค่อยเป็นประโยชน์นะครับซึ่งเขาก็อยากให้เด็กเหล่านี้ ใช้เวลาเนี่ยไปเรียนศาสนาไปเรียนอัลกุรอานการเรียนอัลกุรอานบางหมู่บ้านบางพื้นที่เนี่ย ไม่มีครูผู้สอนทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็ได้เล็งเห็น ปัญหาเหล่านี้ก็อยากที่จะให้มีครูผู้สอนเนี่ยอัลกุรอานในชุมชนทุกชุมชนก็เป็นที่มาของการอบรม ครูผู้สอนอัลกุรอานระบบกีรอตี ระบบกีรอตีก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งในเรื่องของการสอนอัลกุรอานการสอนระบบกีรอตีเนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งว่า เด็กๆเนี่ยสามารถเรียนอัลกุรอานอย่างสนุกสนานและก็สามารถที่จะอ่านอัลกุรอานในเวลาที่รวดเร็วกว่าการสอนรูปแบบเดิม สำหรับกีรอตีเนี่ยก็จะบูรณาการร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและก็บูรณาการร่วมกับ อิหม่ามคอเตบบิลัน กรรมการมัสยิดในพื้นที่ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยทุกปีก็จะมีอย่างน้อยก็ สี่ห้า รุ่นนะครับรุ่นหนึ่งก็ประมาณร้อย ร้อยคนเพราะฉะนั้น ในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีครูผู้สอนที่ผ่านหลักสูตรของระบบกีรอตีเนี่ยจำนวนหลายร้อยคนนะครับเราก็จะมี เกียรติบัตรจากวิทยากรที่มาทำการอบรมซึ่งในร้อยคนเนี่ยไม่ใช่ผ่านทุกคนนะครับในแต่ละรุ่นก็จะผ่านประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแต่เราก็ให้โอกาสกับผู้ที่มีความสนใจและก็ไม่ผ่านการอบรมเนี่ยสามารถที่จะมาอบรมได้เมื่อโครงการอบรมเปิดที่สังเกตเนี่ยบางคนก็ มาอบรม สามสี่ ครั้งกว่าจะผ่านนะครับจากการดำเนินการต่อเนื่องมาสิบกว่าปีมีผู้เข้าอบรมเนี่ยจำนวนหมื่นกว่าคนในจำนวน หนึ่งหมื่น คนเนี่ยกลับไปสอนอัลกุรอานในพื้นที่ต่างๆเนี่ย ไม่ต่ำกว่า หกพัน คน ปัญหาต่างๆที่ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาได้สะท้อนให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาว่าอยากจะให้ลูกหลานเรียนอัลกุรอานแต่ไม่มีครูผู้สอนปัญหาเหล่านี้ได้คลี่คลายแล้วผมลงพื้นที่ ก็จะเห็นว่าทุกมัสยิดก็จะมีครูผู้สอนอัลกุรอานถามว่าเด็กๆในชุมชนตรงนี้ไปเรียนอัลกุรอานที่ไหนเขาก็บอกว่าที่มัสยิดและก็ มีครูผู้สอนอย่างน้อยก็ สี่ห้า คนนะครับเพราะระบบกีรออาตีเนี่ยถ้าจะให้มีประสิทธิภาพ ครูคนหนึ่งเนี่ย สอนได้ไม่เกินสิบห้าคนนะครับก็จะทำให้การสอนนั้นมีประสิทธิภาพ ผมก็มีนโยบายในเรื่องของการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์เพื่อที่จะให้อาคารเหล่านี้เป็นศูนย์รวมของการทำกิจกรรมต่างๆของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการอบรมสัมมนาการประชุมการจัดกิจกรรมต่างๆเนื่องในวันสำคัญไม่ว่าวันสำคัญที่เกี่ยวเรื่องกับวันสำคัญของชาติวันสำคัญที่เกี่ยวข้องในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมในเรื่องของศาสนาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอาคารเหล่านี้ก็สามารถที่จะเป็นอาคารที่เรียนคุณธรรมจริยธรรมเช่นตาดิกา แล้วก็ในเรื่องของการสอน อัลกุรอาน ให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้จัดสรรงบประมาณ อย่างต่อเนื่องมาทุกปีถึงปัจจุบันเนี่ยเราสามารถดำเนินการในเรื่องการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ให้กับพื้นที่ต่างๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแห่งนะครับใช้งบประมาณเกือบสี่ร้อยล้านนะครับอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่พี่น้องประชาชนว่า เมื่อมีครูผู้สอน แล้วก็เด็กและเยาวชนในพื้นที่มีความสนใจที่จะเรียนอัลกุรอานผมก็ได้ทำนโยบายในเรื่องการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์อย่างน้อย อำเภอละหนึ่งแห่งนะครับอำเภอละหนึ่งแห่งแต่ด้วยความต้องการของพี่น้องประชาชนเนี่ยมีมีมากในแต่ละปีเราก็สามารถจัดสรรได้ไม่ต่ำกว่าสิบแห่งนะครับอาคารอเนกประสงค์เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องความต้องการของพี่น้องประชาชนเพราะนั้นก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยมาขอสนับสนุนงบประมาณจากอบจ.เป็นจำนวนมากนะครับ ในการดำเนินการต่างๆเพื่อให้ถูกต้องตามระเบียบเราก็ได้ดำเนินการประสานกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลในแต่ละแห่งที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อสร้างอาคารเพื่อมาทำบันทึกข้อตกลงในเรื่องของการดูแลรักษาอาคารนี้อาคารอเนกประสงค์เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและก็สามารถที่จะยั่งยืนเพราะฉะนั้นอบจ.ดูแลส่วนหนึ่งแต่ว่าในส่วนที่อบต.เทศบาลสามารถที่จะดูแลเล็กเล็กน้อยๆก็สามารถที่จะขอ สนับสนุนจาก องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลได้ครับ เด็กๆที่เรียนอัลกุรอานในแต่ละแห่งนั้น ซึ่งถ้าเขาเรียนจบเขาก็จะคอตามอัลกุรอานนะเขาก็ตามอัลกุรอานในแต่ละแห่งก็สามารถที่จะดำเนินการเองได้นะครับโดยศักยภาพของมัสยิดโดยศักยภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ในแต่ละปีเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็จะจัดงบประมาณส่วนหนึ่งเพื่อทำคอตามอัลกุรอานซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ประมาณ ประมาณห้าร้อยคนซึ่งก็จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กเรียนอัลกุรอานแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจทำให้ผู้ปกครองภาคภูมิใจในลูกหลานของเขาที่สามารถคอตามอัลกุรอานได้ซึ่งผมสังเกตว่าเด็กที่เรียนระบบกีรอตีเนี่ยมาก็ตามกุรอานเนี่ยอายุไม่มากนะอายุไม่มาก แสดงว่าการสอนอัลกุรอานระบบกีรอตีเนี่ยสามารถที่จะบรรลุในสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ของของการดำเนินการก็คือเด็กสามารถเรียนอัลกุรอานได้อย่างรวดเร็วและก็ถูกต้องตามหลักนะครับจากการที่เราดำเนินการในเรื่องของการสอนอัลกุรอานระบบกีรอตีทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยเขาอยากเรียนอัลกุรอานด้วยนะครับเพราะเขามีความรู้สึกว่าที่เขาอ่านเนี่ย อาจจะอ่านได้แต่อาจจะไม่ถูก ต้องตามหลัก ไวยากรณ์อะไรต่างๆก็สะท้อนมาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาว่าครูผู้สอนอัลกุรอานเนี่ยเขานอกจากที่เขาจะเปิดสอนให้กับเด็กแล้วเขาเปิดสอนให้กับผู้ใหญ่ตอนนี้ เครือข่ายต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เขารวมตัวกันและก็ไปเรียนอัลกุรอานนะครับเมื่อมีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะรวมกลุ่มและก็ไปอ่านอัลกุรอานในพื้นที่ได้ซึ่งเขาจะเรียกว่า เป็นการ ทำฮาลากอฮ์นะครับทำฮาลากอฮ์ซึ่งทุกอาทิตย์ก็จะมีอยู่ในพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครือข่ายครูผู้สอนอัลกุรอานที่อยู่ในพื้นที่ การที่เราดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะสิบกว่าปีเนี่ยผมคิดว่าทุกพื้นที่มีครูผู้สอนอัลกุรอานนะครับครอบคลุมทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นเด็กๆและเยาวชนในพื้นที่เนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องของการที่จะเรียนอัลกุรอานนะครับซึ่งผมคิดว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็จะพยายามสนับสนุนในกิจกรรมที่ที่พี่น้องประชาชนมีความต้องการนะครับในในโอกาสต่อไปครับ นอกจากเรียนอัลกุรอานได้ในเรื่องของการอ่านในเรื่องของ การปฏิบัติศาสนกิจต่างๆเด็กๆที่เรียนอยู่ในศูนย์กิรอตีเนี่ยเขา จะสอดแทรกในเรื่องของกิริยามารยาทอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่าเด็กที่เรียนกิรอตีก็สามารถที่จะเป็นเด็กที่ ทำให้พ่อแม่รู้สึกว่านอกจากได้ความรู้แล้วสิ่งที่เขากลับมาเนี่ยเขาจะปฏิบัติต่อพ่อแม่เนี่ยตามหลักการของศาสนาอิสลามศูนย์กิรอตีเนี่ยก็สามารถที่จะ ช่วยตรงนี้ได้นะครับ